ครับ สวัสดีครับ ผมนายถิรพงษ์ คำปิตะครับ รหัส 61102105101 วันนี้ผมจะมาอธิบายถึง งานที่อาจารย์มอบหมายนะครับ เป็นการสอบ TakeHome ครับ เรามารู้จักกับ Database กันก่อนนะครับ Database นะครับ ผมตั้งชื่อของ Database ว่า DB นะครับ แล้วก็ตารางเป็น Table ครับผม เรามาดู Attribute กันต่อเลยนะครับ Attribute ก็จะมี ID นะครับ แทน รหัส สมาชิก แล้วก็ตั้งให้เป็น primary key นะครับ Prefix ก็คำนำหน้าครับผม Name ชื่อก็ชื่อแล้วก็นามสกุลครับ แล้วก็ BD ก็แทนวันเกิดครับ แล้วก็ address ก็ที่อยู่ครับผม tel ก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับของ สมาชิก มาดูหน้าตาของโปรแกรมที่ผมออกแบบครับ <coughs> เป็น ข้อมูลสมาชิกนะครับ ก็จะเป็น รหัสคำนำหน้า แล้วก็ชื่อนามสกุลวันเกิด แล้วก็ที่อยู่เบอร์ติดต่อ แล้วก็ เป็นจัดการนะครับ แก้ไขลบ เรามาดูที่ เพิ่มข้อมูลกันก่อนเลยนะครับ ปุ่มเพิ่มข้อมูล คลิกที่เพิ่มข้อมูลนะครับ แล้วก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เราเพิ่มข้อมูล แล้วก็เพิ่มข้อมูลลงไปครับผม แล้วก็คำนำหน้าครับ เป็นนสก็ได้นะครับ หรือจะเป็นนาย หรือว่าเด็กชายเด็กหญิงได้หมดครับผม แล้วก็ ชื่อครับ ชื่อกับนามสกุลนะครับ แล้วก็วันเกิดครับผม ครับผม ที่อยู่ก็ แล้วก็ เลือก แล้วก็พิมพ์ลงไปครับ เบอร์โทรครับ แล้วก็กดที่ยืนยันนะครับผม เพื่อที่เราจะเพิ่มข้อมูล ครับ พอเรากดเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เรา ดูว่าเราเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ กดที่โอเคครับผม ครับ มันก็จะเด้งมาที่เพิ่มข้อมูลครับ นี่ไงครับ นส.สมจิตบ่อทอง ช่างเข้ากันกับนส.เหลือเกินนะครับ เรามาดูที่ การแก้ไขนะครับ เราจะแก้ไขตรงนส.ให้เป็นนายนะครับ เราก็ ลบออกครับผม นี่คือปุ่มแก้ไขนะครับ แล้วก็ แก้ไขให้เป็น นายนะครับ กดยืนยัน ครับผม มันก็จะถามแล้วว่า การปรับปรุงข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ โชว์ขึ้นมาแล้วก็กดโอเค ครับผมก็จะเป็นนายสมจิตบ่อทองนะครับ เรา มาดู ปุ่มลบนะครับผมก็ ปุ่มลบ กดลบครับ ก็ขึ้นมาแล้วก็กดโอเค ครับ หายไปแล้วครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ